สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับมาดูตู้ฟักไข่เนาะ เมื่อเราเก็บไข่นะครับที่ได้ผสมแล้วนะครับในเล้าพ่อแม่พันธุ์เนาะ เราก็จะมาเช็ดมาทำความสะอาด เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในตู้ฟักนะครับ เพราะว่าเราจะ ให้ มันเร็วขึ้นนะครับถ้าปล่อยให้เขาฟักเองตามธรรมชาติก็จะใช้เวลานานนะครับ ตู้ฟักนี้นะครับก็จะมี ทั้งในส่วนของข้อมูลให้ดูนะครับ หลายๆตัวเนาะ แล้วก็มีการตั้งเวลานะครับไว้ จะเปิดดูข้างในนะครับ นี่ วันพรุ่งนี้นะฮะจะครบกำหนดในการที่ จะเอาลูกไก่ออกจากตู้แล้วนะฮะตอนนี้ก็ มีหลายตัวที่ออกจากไข่แล้วฟักแล้วนะฮะ เอาให้ดูชัดๆนี่น่ารักไหมครับ ไก่เหลืองหางขาวนะฮะ ลูกเจี๊ยบนะครับขนาดนี้นะฮะเราขายอยู่ ตัวละ25 บาทนะฮะ แล้วก็มี ออเดอร์จองมาพอสมควร นะครับแต่ก็ถ้ามีใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งจองได้นะครับ ลูกเจี๊ยบเราจะมีรอบออกนะครับทุกวันอังคารนะครับทุกๆอาทิตย์เนาะ นี่ฮะ ตู้ฟักเรามีทั้งหมด4ตู้ ก็ได้จำนวนพอสมควร เดือนหนึ่งก็ได้หลายพันตัว นะฮะ มีทั้งหมด4ตู้ นี่เป็นห้องคัดนะฮะคัดไข่ เก็บไข่ ก็ก่อนที่จะเอาเข้าตู้นะครับก็ต้องมาคัดแยกขนาด คัดแยกเล้านะครับเพื่อที่จะดูเปอร์เซ็นต์การฟักเป็นตัวนะครับ ดูความแข็งแรงนะครับ เพื่อจะแท็กกับพ่อแม่เขานะครับ พอเอาเข้าตู้ครบ 7 วันนะครับ เราก็จะมาส่องดูว่าข้างในเป็นยังไงมีเชื้อมีการเจริญเติบโตไหม นะครับ ถ้าไม่เจริญเติบโตก็เอาออกนะฮะ โอเคเนาะประมาณนี้ ระยะเวลาในการฟักนะฮะ21 วันนะครับ 21 วัน 3 อาทิตย์นะฮะ ครับก็ ประมาณนี้เนาะถ้ามีคำถามก็ inbox หรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ